ย้ายมาอยู่ที่แลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
อ่า
แลนด์มาร์กใหม่ที่เชียงใหม่นะคะ
จ้ะ
ก็คือบริเวณคลองแม่ข่าตรงนี้
อืมพูดดีๆอย่าเสียดสีแม่ขาแม่ขาอะไรก็พูดดีๆว่าแม่ขา
อ่าไม่เสียดสีก็ได้คลองแม่งอะ
อุ้ย
คลองแม่ข่าที่เขาบอกว่าปรับภูมิทัศน์ใหม่แล้วให้มีแบบ feel แบบเหมือนเดินอยู่ญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้แล้วก็มีแลนด์มาร์คที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันก็คือเป็นสะพานสีเหลืองตรงนี้ เราก็เลยจะเอาเป็น location ถ่าย Wanna Be กัน
ตีมอะไรก่อนพูดอะตีมอะไร
อืมก็คือเดี๋ยวให้จับฉลากเลือกแรงบันดาลใจเลยค่ะเป็นผีญี่ปุ่นไงก็เป็นผีที่สวยแบบสวยงาม
หรอ
แต่อีกับปะเนี่ยนะสวยงามอี
สวยขนาดไหนรู้ป่ะ สวยขนาดที่อีเจนะทำสไตลิสต์นะทำหมวกใบนี้มาให้เสร็จนะ แล้วก็กำชับปอนปอนเนี่ยเวลาเอาไปทำให้ดีๆนะ อย่าให้ตรงแหลมแหลมหมวกมันพับนะ
อืมสรุป
แต่ว่าใช้เสร็จแล้วอะทิ้งเลยนะ อายเขา ปอนเขาบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจจากผีญี่ปุ่น
อ่า
ให้จับฉลากเอาเขาทำชุดมาให้แล้วสามชุด
อ่า อืม
อ่า
ให้จับฉลากว่าใครจะได้เป็นผีอะไร
มีอะไรบ้าง
ผีไม่มีหน้า
no face
ใส่ถุงน่องสีขาวคลุมไปหมดเลย
โอ้
อุ้ยหมาหอนเลยอะอี
ผีไม่มีหน้านะ หอนว่า
มึงหมา มึงบอกผีไม่มีหน้าหมาหอนเลยอะอืม
ผีล่มผีล่ม
ผีล่ม
แล้วก็ตัวกับปะ
หยุดเลยนะ
หล่อนน่าจะใช้แบบเป็น
จับฉลากเหรอ
โอ้จับฉลากอ่ะมันลุ้นดีอ่ะ
อ่า อ่ามาจับฉล
เออ
ดีมะมีฉลาก
าก
โยนชุดไหมล่ะโยนชุดไปแล้วใครอยากได้ชุดไหนก็ว่ายไปเก็บ
ป่ะ
ไม่เป็นไรกูรอบนนี้แหละกูชุดสุดท้ายได้
สามเครื่องเนี้ย
อ่ะ
จะเอาเครื่องไหน
เอาเครื่องไหน
แล้วแล้วแต่ละแต่
มันคือมันแยกกัน
ไม่เหมือนกันไง
ไม่เหมือนกันใช่ไหม
แล้ว ให้เลือกไงหนึ่งสองสาม
ไม่แล้วในเครื่องมีเลขหรือมีชุด
มีเลขมีชื่อชุดด้วย
มีทั้งเลขทั้งชื่อเลยค่ะ
เออ
อ๋อใครจะเลือกก่อน
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เลือก
อะไรนะเดินไปหยิบพร้อมกันเลย
ใครจะเลือกก่อน อ่าได้
ที่มาจากบ้านน่ะเลือกไว้แล้วว่าให้ใครใส่
อ่ะ
ใช่อืม
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ใครจับก่อน
เหรอ
เริ่มอยากรู้แล้วอ่ะ
โอนในออกกันดิ
ไม่ไม่กูว่าขออีจุมอะอะไรอะแล้วกูเป็นปัญหาชาวอะไรอะ
ฉันหวีล่มเหรอ
เอาหมวกมามา
กูคืออะไรเหรอ
แล้วผี แล้วผีล่มมันยังไงอ่ะ
กูไม่อยากได้ มิวหมวกมา
เป็นไง อยากได้ตัวไหนอะ
ไม่รู้ว่าไม่ได้อยากได้ตัวไหนเลย
นี่เหรอนี่ของกูเหรอ
น้องขาวใส่หน้า
อีเอ้ย
ข้างหลังคือมึงบังให้กูเต็มที่เลยเนาะแต่ข้างหน้าเห็นนมกูหมดเลยตรงเนี้ย มึงชาวบ้านอะ
ทำคลองไหมค่ะ
ชาวบ้านคอแม่ขาทั้งสายอะเห็นนมกูหมดแล้วอะมึง
แค่นี้เหรอ เอาดีๆให้ฮิเดะให้โยโกะฟูทาคาดะอะไรก็ดูก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวกับปะ มันหัวล้านอะมันต้องทำเป็นกลมๆเป็นลูกบอลมาเลย
เออมันต้องนูนๆเนาะใช่ไหมเนาะมันน่าจะนูน
อันนี้หัวนูนจริง
ๆหัวอะไรคะ
หัวเนี่ย
ทำไมเราเห็นตรงนั้นล่ะ
เห็นแม่นูมันเปิดเห็นไหมล่ะเห็นขามันเลยมันต้องลงไปในน้ำเลยเว้ยเนี่ยฉันจะได้ตัวกับป่าฉันลงในน้ำแล้ว แต่ถ้านางชนะสองวีคติดปุ๊บสัปดาห์หน้ากูจะใส่ชุดเขียวบ้างแล้วนะ
เขียวเหนียวมงเหรอ
เขียวเนี่ยมง
ก็อย่าถ่ายกับสะพานญี่ปุ่นเลยหล่อนไปถ่ายกับสะพานยายเมิงดีกว่า หล่อนแต่งเป็นผียายเมิงแบบคอยให้น้ำลืมความทรงจำอย่างนี้ดีกว่าเข้ากับหน้าหล่อนมากกว่า
มึงไปถ่ายตรงสะพานนี้
ทำอะไร
สะพานควาย ผีล่มอ่ะไปยืนข้างนอกไปอีผีล่มมากลัวแดดอี
ค่ะผีร่มผีอยู่ในที่ร่มเขาเรียกผีร่มอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อ๋อเหรอก็เลยเป็นผีล่มเหรอ
เขาบอกว่าตัวกัปปะจะคอยหลอกล่อผู้คนลงไปในน้ำเพื่อกินตับไตไส้พุง
กับป่าหรือตัวเหี้ยที่เอาลงไปกินในน้ำ ทันโทษ
อุ้ย
จริงๆก๊อตจิน่าจะได้แต่งไปนี้นะผีกินขี้ใครอ่ะที่จะอยู่ตามอ่างอาบน้ำอ่ะตัวกินขี้ใครอ่ะมันมีนะผีญี่ปุ่นอ่ะอืม
ทำไมมีเยอะจังอ่ะ
คือของญี่ปุ่นเหรอ
มันมีผีแปลกๆใช่ญี่ปุ่นมีผีแปลกๆเยอะ
เหมือนรับปริญญาเราเลยอะรับเสร็จปุ๊บก็มานอนถ่ายตรงสนามหญ้าในมหาลัยอะเนี่ยนอนถ่ายตรงสะพานอะ
อันนี้เป็นแบบแลนด์มาร์คใหม่ก็เลยมาซะหน่อย
เอ อ
เออ
ก๊อตจิเป็นผีอะไรไม่ได้หรอก
ผีอะไร
นอกจากเป็นได้แค่ผีน้อง
อุ้ย
อุ้ย
แรงมากฉันก็เป็นได้แค่ผี
ผีอะไร
ผีไม่ต้องมาอ้างลิงอ้างเสื้อเลยไม่ต้องมาอ้างเสื้ออ้างลิงเธอรักกันจริงก็แล้วมันฉับฉับยิตตาผี
ไม่ไอหมอนั้นน่ะเหมือนแบบ
มารุโกะ
ไม่เหมือนมารุโกะเหมือนแม่อุ้ยมาเที่ยว
เหมือนอะไร
เหมือนเหมือนฝาจี
ไม่ใช่ จมูกน่ารักนะไม่ต้องเป็นผีก็ล่มได้ค่ะนางอะเวลาถ่ายรูปอะ
มึงอย่าหาหมวกอย่างเงี้ยให้พี่ก๊อฟใส่อีกนะมันเหมือนแม่อุ้ย
ผีตัวนี้ไม่น่ากลัวเลยอ่ะแต่หน้าแก่อ่ะ
<laughs> เขาเป็นร่มเหรอแล้วร่มเขาอยู่ไหนอ่ะหรือมันไม่ต้องมี
ไม่
เขา
อ้าว
ทุกคนก็เห็นผีล่มปะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่กดรูปให้ดู
มันไม่ต้องเป็นไม่ผีร่มมันคือเป็นตัวร่มเลยไม่ใช่หรอไม่และตัวที่เป็นร่มเลยแล้วมันมีตานั่นน่ะไม่ใช่หรอ
เป็นตัวล่ม ใช่นั่นแหละ
อ้าว
ไหน
มันคือแรงบันดาลใจมันไม่ใช่คือต้องเป็นเป๊ะ
แล้วทำไมชุดกูเป๊ะอ่ะ
ซื้อล่มมาจบแล้ว
แป๊บนึงแล้วทำไมชุดกูเป๊ะอ่ะ
เห็นแล้วหน้าเขาเอาไปเก็บเขาไว้ที่บ้านพักอ่ะไม่ใช่บ้านพักคืนนี้นะ
น่ารักอะไรอ่ะ
บ้านพักคนชรา
เขาจับได้ผีล่มก็ถูกแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมีลักษณะคัน
โอ้ย
แรงมาก
จะหาเขาแรงมากเลยแต่นี่อินคันสุดจริงๆ
พี่ก๊อฟควรจะต้องถือร่มจริงๆสักอันหนึ่งมาให้มันดูแบบ
ใช่เธอฉันดูไม่ออกเลยว่าเป็นผีล่มกูว่าอีกับป่าดูยากแล้วนี่ผีล่มดูยากกว่าอีก
เออ อืมส่วนอีผี no face อะดู อันเดียว อันเดียว นี่แหละอีกนอกจาก no face แล้ว no luck ด้วย
อุ้ย
รักลอลิงเหรอ
แล้วเรือ
อุ้ยแรงมาก
ไอ้มึงเหมือนไอ้นี่เลยอะไม่เหมือนไอ้เนี้ยไอ้
อุ้ยเออเหมือนแล้วว่า
นักร้อง The Masked Singer อะเหมือน The Masked Singer ไม่รู้ว่าเป็นใครอะ
เออเหมือนแมสซิงเกอร์จริงด้วยอ่ะ
เออนักร้องซ่อนตายอะ
ซ่อนแอบ
อ๋อซ่อน
แต่ว่าถ้าเขาจะไปออกให้เขาเรียนร้องเพลงก่อนนะ
เขาเหรอ
<laughs>
อ๋อ ปู่เขาบอกว่าที่จริงอ่ะก๊อตจิไม่ได้ร้องเพี้ยนนะคะแต่ว่ามันมีเพลงที่เหมาะกับช่องเสียงของก๊อตจิอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่เพียงแค่ครูยังหาไม่เจอแค่นั้นเอง
เออ อ่า เยี่ยม ครูเรียนครูที่ไหนอะจะได้ไม่ไปเรียนตามมันถ่ายมุมซอกบ้านเขาเหรอตรงนั้นน่ะเหรอ
คลองแม่ข่าไปเท่าไหร่คนเดินมาตกใจร้องเป็นคลองแม่ พี่ก๊อฟไปยืนกลายเป็นคลองแม่อุ้ยอะคิดดูสิส่วนกูไปยืนเมื่อกี้ใส่พอใส่วิกแล้วกลายเป็นคลองแม่ชี้เลย เหมือนแม่มากที่จริงไม่ต้องถ่ายหลายรูปก็ได้นะตรงนั้นอะหน้าไม่ได้เปลี่ยนอยู่แล้วอะมึงแล้วเขาไปยืนตรงซอกตึกอะเขาไม่เหมือนผีนะเขาเหมือนโจรมากกว่า
จริงโจรมุมตึกค่ะไม่ใช่ผีมุมตึกค่ะ หล่อนบอกว่าพี่เจนนี่เขาไม่ยิ้มหรอก็ไม่มีใครนัดยิ้มกับเขาอะ
อุ้ย อุ้ยแรงมาก
ผีไม่มีนัด
ผีไม่มีหน้าอะไรอะอืม
คือชุดของฉันกับอีกอตและการโพสท่าและการถ่าย
อืม
มันดูเป็นแฟชั่นจริงๆ
อ๋อ
แต่ของอีเจนก็คือเอาให้ดูน่ากลัวไปเลยเพราะไม่รู้จะแฟชั่นยังไงอย่าย้ายโลเลยค่ะย้ายโลงเถอะค่ะจะได้เผาเผาสักทีค่ะถึงเวลาแล้ว
ฉีก
อย่าเรียกว่าอย่าเรียกว่าใช้คำว่ายายใช้คำว่าเคลื่อน
เคลื่อนอ๋อเอาใช้ศัพท์ผิดขอโทษเคลื่อน
อืม เคลื่อนใช้คำว่าเคลื่อน
ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่โหวตให้ผีไม่ต้องมาอ้างลิงอ้างเสื้อแล้วไม่ต้องมาอ้างเสื้ออ้างลิงอุ้ยไม่ใช่นะคะให้กับผีไม่มีหน้าชนะในเทปนี้นะคะขอบคุณมากที่คนเห็นความสวยของเจนนี่นะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีดวงตาจมูกคิ้วปากเลยแต่ก็ยัง ตะลึงในความงามของเจนนี่จนโหวตให้เจนนี่ชนะนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
เทยเที่ยวไทย